ตอนนี้เราอยู่ที่เฮือนตูบนะครับร่องเขานครชุม ครั้งที่สองที่มานะครับ บรรยากาศดีมากครับช่วงเช้า
เสียไหม
โอเค
สิไปเบิ่ง ว่า ST2 น่ะระยะ 2 งาม
อ๋อ อ๋อ โอเคจัดไป
เราจะไปไหนกันครับตอนนี้
โอ้ผู้ขัด
ภูขัดครับผม
ผู้ขัดผู้ขัดไปข้างหน้าครับ
บักปอบ
แล้วใจเมียจะพาไปอ่ะ แต่มีแรงซุ่ม ครับจีก็มาได้หรอก
โบกมือตาลโบกมือ โบกมือโบกมือ
สองทิ้งระยะ
ลูกบวชแล้ว
ฟันกระเด้า
ไส้ของเขาเนี่ย เอาหม้อไส้เขาหา
ยังหลายๆ
ปัน
ห้อยรถปัน
ห้อยสไลด์ห้อยสไลด์
นี่คือเส้นทางนะครับ เส้นทางไม่ใช่เส้นทางชีวิตนะครับ โอ้นี่เดี๋ยว
เขาขึ้นไม่ไหวเขาแล้วลง
อ๋อมันขึ้นไม่ไหวได้ สบายแค่สบายอยู่แล้ว
เขาเบิ่งข้างหลัง
ดูข้างหลังข้างหลังมาแล้วข้างหลังแก
ตาแจ็คนะครับตาแจ็คกำลังมาครับผม ตาแจ็คใส่ครับตาแจ็คใส่
สบายสบายฝนไม่ตกไม่เป็นไร นุกนุกได้เล่น
ทีมงานคุณภาพครับผม
คุณภาพของเรา ตามมา
ทีมงานม้าเหล็ก โอ้ย ขนาดนี้ ระหว่างทางนะครับพอดี เราเจอรถ ขนกระเบื้อง ติดลมอยู่นะครับก็ทีมงานก็มาช่วยกัน โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน
ต้องกอเร่งหน่อย เหยียบคลัตช์เอาไม่ต้องติดเครื่องหรอกเหยียบคลัตช์เอา เหยียบคลัตช์เอา
เออ
เดี๋ยวเราทีเดียว ยังไม่ได้ล็อกเหรอ
ล็อกไงล็อกไง
ล็อกไงตัวเนี้ย
เดินหน้าเดินหน้าอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อ๋อ ล็อกไง
ล็อกไม่อยู่หลุด
แล้ว พอ เบรก เอาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หักขวาหักขวา
เดี๋ยวให้กันนำมาก่อน
อาจารย์มานี่เลย โอเค จบงานครับผม ขึ้นมาได้เรียบร้อยครับผม โอเคไปกันต่อครับผมภูขัดเรา อุปสรรคมีไว้ข้ามครับผม
แมนแต่ก่อนนี่ผมอยากรู้จักที่ทางเนี่ย แต่ก่อนไม่มีใครรู้จักหมู่บ้านเลย แค่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เขาให้เนาะ เข้าไร่เข้าดอยครับเข้าไร่เข้าดอย โอ้โหตลอดเลย
ปฏิโท
โอเครู้กันเลย
โอเค บรรยากาศบ้านน้ำแจ้งพัฒนาครับผม เราก็มาถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the
ถึงจุดกลางเต็นท์แล้วนะครับผม ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ ทีมงานม้าเหล็ก
ไอ้ลมมันเข่าสูงแล้วมันกับปูไป
อ๋อ
เออโอเคของเราต้องใช้
เดี๋ยวพี่เขาจะรีวิวอาหารให้เราฟังนะครับ สักครู่นะครับ
ขออนุญาตนะครับทุกคนก่อนที่จะรอไมค์
ครับ ครับ
ทุกคนจะรู้จักแกและแกเป็นคนผลักดันทุกเรื่อง ทุกเรื่องเรื่องยานะครับเรื่องยาแล้วก็เรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรเงี้ยคุณหมอเนี่ยจะให้ความสำคัญมากนะครับเราเพิ่งอบรมด้วยกันเนาะเรื่อง health food กันนะครับเรื่องท่องเที่ยว tourism เนาะ เพราะฉะนั้น มาเที่ยวครั้งเนี้ย เป็นพิธีรีตองเลยนะครับทางชุมชนยินดีต้อนรับและเราเป็นทริปแรกของที่นี่ถือว่าเปิดฤดูกาลของเขา
ครับผมจวดจวดสวดสวด
แล้วภาพนะครับขออนุญาตทุกคนนะครับเราจะส่งผู้สื่อข่าวแล้วเพราะเขาไม่ได้มากับเราจริงๆวันนี้ทีมผู้สื่อข่าวเขาจะมากันเยอะ แต่ว่าทีมงานไม่ได้สูง
ปั่นเกียร์
เขาไม่ได้มา มันทับเหรอมันแบบ มันบีบ
ได้ว่าพอได้อยู่ดอกล่าง
ใส่ถังเย็นไว้
เอาที่มีน่ะเหรอ
ใส่ถังเย็นมันนี่
เขาบอกแมวที่ใส่เจ้า
เนี่ยอยู่ในถ้วยบักขี้เกียจน่ะ
ยังไงมันก็ต้องโพสต์ได้สักวัน ยังไงสักวันก็ต้องโดนโพสต์ลง วันนี้เองเผื่อมีนะครับตามมา อยากรู้กันแล้วว่า
เอ้าแต่สีรออะไรล่ะ
ไม่มีสัญญาณ
อันนี้คือเย็บมือมาแล้วนะเนี่ย น้องมีการ ไปไหนคะเนี่ย ไป เดี๋ยวก็เย็นแล้วเดี๋ยวก็สวย ไปแล้ว เปิด สวย ตกแล้วอยู่ตกแล้ว โอ้ย โอ้ยตอนนี้กูเจ็บหน้าขามาก ขากูไม่แต่กี่ดิน
ที่ฝนมันตกตัวเราเราก็บอกมดว่ามด อย่างน้อยเราก็เปียก รู้ไหมเปียกรู้ไหมมันทำอะไรอยู่ มันก็จะวิ่งอลหม่านขุดร่องหลุมหนีอย่างเงี้ย ขุดร่องกันบอก
สุภาพสุดๆนู่นเขาจะพาไปเดินนี้ก่อน
อ๋อ กลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับฝนตก
เห็นไหมเนี่ยลุงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตกหนักมากครับ ผู้ประสบภัยครับผม นู่นครับไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้ว
เหรอเราสามคน แล้วคนหนึ่ง
ตกไม่เย็นๆนะ นะ มันตกไม่เย็นๆเลย
ถึงแล้วครับผมจุดชมวิว
ที่ไหนคะ
ที่ไหนผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ที่ไหนคะ
มางวดที่แล้วไป
ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนครับเฮีย
ที่นี่คือเหมือนเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็อยู่แถวลาวแต่ที่นี่คือไชยบุรี2นะครับ
ไชยบุรี2
คุณไปเที่ยวลาวสวยอีกแบบนี้แต่ถ้ามาไชยบุรีตรงนี้ใกล้และปลอดภัยด้วยได้วิถี
ไม่นี่แหละ
ด้วย
เปียกด้วยครับ
ไปเจอน้ำพรมเทวดา
โอเค <laughs> ดูครับชม รับชมครับ แดดออกด้วยครับตรงนู้นครับแต่ตรงนี้ฝนตกครับ ฝนที่ตกทางนี้แต่แดดออกทางนู้นหนาวถึงคนทางนั้น เปียกอยู่ข้างนึงเนี่ย
ได้ถ่ายข้างหน้ามั้งไหมอ่ะ
ถ่ายแต่ก็เห็นแต่ข้างหลัง
เออไม่เป็นไรให้ได้วิว
ถ่ายอยู่แต่เห็นแต่ข้างหลัง สวยงามครับผม
เหมือนส่วนเกินอย่างนั้น
บรรยากาศโดยรอบครับ ไชยบุรี2ไม่ต้องไปที่ลาวครับ มาที่ไทยก็มีครับผม นครชุม แล้วแต่ลุงเลยเจอกันครับ
สนุกไหมสนุก ไม่ต้องจับมือถือได้ไหม เอาแบบว่า เหน็บผมกลับไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ยเซเลบมากครับเซเลบมาก
โอเคอย่างนั้นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวยจึ้ง
เหมือนเห็น
เสยฟ้าเนี่ยเสย เราอะไม่กัน ตั้งเกงแล้ว
ขี้หมู ผู้ประสบภัยนะครับวันนี้ ผู้ประสบภัย ตกชุ่มฉ่ำ ตั้งนานไม่ตกนะครับมาตกตอนเราขึ้น พอลงมาก็หยุดครับผม
นั่งรอลวกฉันอีกแล้วรอกระดอก ดูตัวเองหรือยัง โทรทัศน์ดูตัวเองหรือยัง ไอ้เขาก็ส่งมาตั้งหลายคนนะ
ตอนนี้ ฟุ้งแล้วครับหมอก
ค่ะ นี่ส่งไปเป็นคลิปในอสมไปส่งให้
ฝนตกครับผม
เห็นอยู่ทุกวันมาได้ คือตอนนี้ลองรองเท้าแตะไม่มีใส่ ก็เห็นหน้าเราคนเดียวก่อนจะเอาแบบพูดเข้ามาก็เรามีแบบ
วิวไม่ต้องพูดถึงครับ วิวนี่หลักแสนล้านครับผม
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want
ถึงด้านบนครับผม
สรุปไม่เห็นกูเลย
เห็นหมดเห็นหมด
เห็นหมด
80%แล้ว
แล้วมันเห็น มันเห็นเขาข้างนู้นไหม
ไม่เห็นตะดินแดง
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยมันก็เทให้ไม่เลิกนะ
ไปไหนแล้ววะ
เทให้ไม่เลิกนะ
ไปไหนแล้ววะ
เราก็เททิ้งดิ
อืม
วันนี้ก็เลยสาดเหล่าลงคอเลย
ไม่ได้เสียของ
แบบหัวเราะแบบตัวกู
พ่อครับแม่
อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งเลยจ้าอยู่ดู อยู่ดู อยู่ดู
ว้าว
โคตรสวยอ่ะ
โอ้ยวิวนะ
โคตรสวยอ่ะ
วิวนะ
นี่
เขาบอกบ่ตกว่ะมันไปแล้ว
ไปแล้วมันพัดลมพัด พูดมามีแล้ว
ดีเลยขึ้นดิ
จืน
เจ้าเบิ่งทีละ
จืน
Into lights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
ไม่เอาเพลงนี้ไม่เอาเพลงนี้ไม่พอเลย คนเขาไม่รู้จักเพลงพี่ตั้ม
ของเต้
วิดน้ำเหมือนกันตามตัวดีท้าทาย โอ้ถึงว่าดิเป็นโยกเลย
เช้านี้ที่ภูขัดครับ หมอก หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนถล่ม
เลยเห็นไหม สีสันเด่น
ไม่เห็นอะไรแล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้ยังสวยกว่า
รอบสองเขาเต็นปั๊บ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอนเลย
กูไปดู แน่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 
สวยเลยนะ
สกูไปดู
โอ้มจะไปเดินพุ่มแดงว่ะ หัวมึงเอ้ยมันสะท้อนไม้ลิ้นบักไม้ หมาเอ้ย
อัน
มันสันดาน
ดมถูกที่แล้ว มา2 พรรษาแล้ว
อันนี้โต๊ะข่อยดิ
บรรยากาศครับผม คือว่าตอนนี้คือลงไม่ได้ครับ
กระพริบตาไม่มี
หายไปไหนมาจัดการในตาลเหรอ
สุดยอดครับผม
ไปเลียเมียผม
ลงไม่ได้ครับตอนนี้
ก็บอกว่าคุยกับอีลิกว่าแม่
สวยว่ะเนี่ยถ่ายไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่สีต้นนี่งามเลย
เนี่ยถ่ายไปอย่างเงี้ยสวยโคตรอ่ะ
เนี่ยผมจะไปที่เดิมนะครับแคมป์ดาวดิน
จริงเหรอ
ครับตรงนี้เห็นดาว
รอมาแคมป์เลยผมรอมาแคมป์เลยแต่ขอแบบว่า
ยัดลงมาเลยยัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาเลยถ่ายไว้ถ่ายไว้เออเยี่ยมเยี่ยม ใช่ใช่หักนี่ไว้หักนี่ไว้
พวงมาลัยเราเรียบร้อยต้องเนี่ยย้อนโค้งอ่ะ
เออเยี่ยมเยี่ยม โอเค โอเค
คน
สมัยแต่ง
เมียตูบเพราะว่าบ้าน
มันเปลี่ยนชื่อแล้ว ระวังเด้อผู้ใดใส่เสื้อสีสดๆหัวมองหน้านั่นน่ะ หัว
อยู่ตรงแล้วเขาจะบวกพลังแล้ววิ่งคูณร้อย
กางเต้นก็ได้ตัวนี้ไหม
หัวโหนกหัวคุณตัวมึงอะไร
ดูไส้พระครูทั้งอ่อน
อันนี้คืองัวนะครับงัวนครชุม
น้องนุ่นเนาะ
โอ้ย
บอกว่าดูไส้เราซะก่อนที่จะชนอ่ะ
เหยียบตีนกูอีก
มา
บอกนี่
บอกว่ามันห่อหีสวด
ลงเลยลงเลยนุ่นลงเลยลงน้ำไปเลย เออ เออนั่นแหละเย็นช่ำ นู่นน่ะหลานยังไปแล้วนู่นน่ะ
ไปไปไป
น้ำตกลับนะครับน้ำตกลับนครชุม มากี่ครั้งกี่หนเราก็ มาค้นหาน้ำตกลับกันนะครับ
ได้ฉันซื้อมาถุงเดียวได้
แล้วเค็มเจียวโรย
เก็บมันไว้ทุกอย่าง
เทเองกับมือไม่กล้าบ่นแล้ว
ปิดเลยปิดเลย ปิดไปเลยเปิ้ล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 
ไฟอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไฟยันมันเปิ้ลมืน
เชิญเจ้าสาวเต้นรับเจ้าบ่าวกันครับ
ว่าดงเหรอ
เด้งดูเด้งดู หาสาวทั้งต้นหาสาวทั้งต้น
โอเค ไปแล้วกัน
ท้ายท้ายหนึ่งบนท้ายมา
ครับสวัสดีครับ
Happy birthday Happy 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 เอาคลิปนะครับเอาคลิปด้วยเอาไว้ประจานตอนหลัง
ชอบจังหวะ
เป่าได้ยังอะเนี่ย
ยังไม่จบเพลงไม่จบ
ยังไม่จบเพลง
อยากกินแล้วอ่ะ
มีความสุขมากครับ
ขอบคุณค่ะ Happy birthday
To you.
พาไปยอมใจ เรื่องที่มันไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อนกันเขาเป็นกัน บักเสียว
เดี๋ยวเราขออนุญาต
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.